อ่ะขอแก้ตัวครั้งที่แล้วพูดผิดไปนะครับอ่ะเริ่มจากบูหลิงบิงโกนะครับ ก็มีลดราคาไป 50,000 บาทนะครับ ระยะทาง 333 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถ้าวิ่งจริงๆเนี่ยก็ตีไปสัก 240 250 ก็ประมาณนี้นะครับ และในปี 2024 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ขายไปทั้งหมด 295 คันนะครับ แล้วก็นี่นี่นี่ลูมินน้องง่วงง่วงนะครับ มี 2 รุ่นนะ ก็มี cashback หลังบ้านให้ 100,000 บาทนะครับ ก็จะเหลือ 379,000 บาท แล้วก็รุ่น Extended เนี่ย เหลือ 399,000 บาท มีชาร์จ DC ให้ด้วยนะครับ วิ่งได้ 310 กิโลเมตร เอาวิ่งจริงก็ประมาณเดียวกันแหละ อยู่ที่ 240 250 ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ แล้วก็ในปี 2024 ที่ผ่านมาก็เช่นกันนะครับ ขายได้เพียง 221 คันเท่านั้น นี่อีกหนึ่งรุ่นจากวูหลิน เป็น Air EV Mini เหมือนกัน ดูดิ ราคาเริ่มต้น 395,000 บาท วิ่งได้ 200 กิโล วิ่งจริงก็ 120 130 โลก็แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็รุ่น Long Range เนี่ยนะครับ 465,000 บาท วิ่งได้ 300 กิโล วิ่งจริงก็ 220 230 ประมาณนั้น และดูขายปีที่แล้ว 490 โอ้โห คนไทยให้ความสนใจเยอะมากเลย ลดราคาพวกนี้นะครับ และได้ข่าวว่าเขาจะลดราคารุ่น Standard เนี่ย เหลือที่ 360,000 บาท รุ่น Long Range เนี่ย เหลือ 410,000 บาท ประมาณเนี้ยครับ เอาไหมล่ะ วิ่งได้แค่เนี้ย ไม่มี DC ชาร์จด้วย อย่างนี้เนี่ย ไปเนต้าไหมล่ะ ไปดูเนต้า นี่ ดูราคาเนต้า ไม่เกิน 500,000เหมือนกัน คนไทยก็มาซื้ออันนี้หมดดิ เขาขายปีที่แล้วเนี่ยได้เท่าไหร่รู้ไหม 6,587 คัน ข้อมูลทั้งหมดเนี้ยได้มาจาก Auto Life Thailand นะ เออเขาสรุปยอดขายไปดูถ้าไม่เชื่อผม ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วย แต่เนี้ยดูดิ คนไทยอ่ะไม่ชอบหรอกนะ ซื้อมาแล้วนั่งได้แค่สองคน วิ่งระยะทางสั้นๆ มันไม่คุ้ม คนรวยอ่ะเขาก็ไม่ซื้อรถพวกนี้มาขับหรอก นู่นเขาไปซื้อมินิ2.6 ล้าน 2.7 ล้านนู่น รถไฟฟ้าเหมือนกัน วิ่งได้น้อยเหมือนกัน แต่สวยกว่าเยอะ